กรรมการบอกว่ากรรมการโอเคแล้ว
นะคะผลอยู่ในมือ
มือใครคะ
ในมือ <laughs> ผลอยู่ในมือคุณครูไกรวิทย์
ไกลวิทย์แล้ว
ประกาศ ผู้ที่ได้รับรางวัล
เราจะให้ผู้เข้ารอบ 6 คน นะคะห้องไหนมีมากกว่าหนึ่งขอตัวแทนนะคะผู้เข้ารอบการประกวด ชุด ไทยตามนางวรรณคดีสุดสวยแซ่บเซ็กซี่อลังการปี 2022 ของเรานะคะครูป๊อปค่ะ
ค่ะ
ม.ต้นค่ะผู้เข้ารอบได้แก่ ออกมาด้านหน้าเลยนะคะ ยังไม่ได้เรียงลำดับนะคะ
ยังค่ะยังไม่ได้เรียงลำดับนะคะ
ม 3/2 ม3/1และม2/1ค่ะ
ออกมาด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
เชิญด้านหน้าค่ะ
เชิญค่ะ
ตัวแทนมาได้เลยค่ะ3 2 3 1 2 1มาได้เลยค่ะลูก
ค่ะมาค่ะ
ม.ปลายนะคะ6 1 5 2 4 1เชิญค่ะม6/1 ม5/2และม4/1เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะนะคะ นะคะ
ม.ต้นนะคะม3/2ม3/1และม2/1ค่ะ
ตัวแทนค่ะถ้ามีสองคนเอาตัวแทนออกมาได้เลยค่ะ
ค่ะม.ปลายนะคะม5/2ม6/1และม4/1ค่ะ ค่ะเชิญค่ะตรงนี้ค่ะม5/2นะคะ
5/2ค่ะ
5/2อยู่ตรงไหนมาหน่อยลูกตัวแทนก่อนก็ได้นะคะ
มาค่ะ
ค่ะและม.ต้นนะคะตอนนี้มีม3/1มาแล้ว สีชมพู ห้องอะไรนะคะขออ่านชื่อก่อน 3/2อยู่ไหนเอ่ย
3/2ค่ะ
3/2มาหน่อยจ้าจะประกาศรางวัลแล้วนะคะตอนนี้ ไปเติมหน้าเติมลิปตรงไหนออกมาก่อนนะลูกนะ
3/2 อยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้มารู้กันนะคะผลการแข่งขัน การแต่งกายตัวละครนะคะ ในวรรณคดี
อ่ะออกมาเลยลูกตัวแทนออกมาก่อนได้นะคะ ถ้ามีหลายคนนะคะ ไม่ต้องรอกันนะคะ มาได้เลยลูกอ่ะออกมาได้เลย5/2 3/2อยู่ตรงไหนคะ
5/2 กับ3/2 ค่ะ
นับ1 ถึง5ไม่งั้นเราจะตัดสิทธิ์นะ
สละสิทธิ์นะคะ
อ่ะ1มาแล้ว2มาเร็วกว่านี้อีกลูก
เออ
อ่ะ3ตีลังกามาเลย4เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นะคะ ตัวแทนของม.3/2 มาแล้วนะคะ
อ่ะอันนี้นะคะเป็นนักเรียนที่เข้ารอบ
ใช่ค่ะ
เราไม่เรียงลำดับนะคะว่าเราเรียกใครก่อนใครหลังนะคะ รางวัลของเราจะมอบให้กับที่1ม.ต้นและที่1ม.ปลาย ส่วนทุกคนนะคะที่ร่วมแต่งกายวรรณคดีจะได้รับเกียรติบัตรทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะ เราจะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนมะขามสรรเสริญนะคะ มอบมงกุฎให้กับนักเรียนนะคะ และคุณครูโสภีสังแก้วนะคะ มอบสายสะพายให้กับนักเรียนค่ะขอเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
ขอเรียนเชิญค่ะ ด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
มงกุฎของเรานะคะไฮโซโก้เก๋อลังการนะคะ พร้อมสายสะพายอันทรงเกียรตินะคะ สามารถเอาไปใช้ในงานกฐินต่อได้นะคะนักเรียนค่ะคุณครูเฟ้นเลือกมาอย่างดีแล้วนะคะ เอาละค่ะ และผู้ที่ได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนเอาต้นหรือปลายก่อน เอามอต้นก่อนเนาะมอต้นของเรานะคะมที่ยืนเรียงกันอยู่มี3/2 3/1และม2/1นะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลมต้น มงกุฎพร้อมสายสะพายทรงเกียรติได้แก่ เด็กชายสิงหาแจ่มเจริญม3/1ค่ะ เจ้าเงาะของเรานะคะ รับมงกุฎพร้อมสายสะพายที่ผู้อำนวยการและคุณครูสมศรีได้เลยค่ะ เจ้าเงาะเดินไปเลยนะคะ เงาะป่าและสวมได้เลยค่ะมงลงแล้วลูก มงลง พร้อมสายสะพายค่ะมีเข็มกลัดติดเรียบร้อยพร้อมสับนะคะทุ่มเทมากเลยนะคะ คุณครูเห็นเบื้องหลังเขาไปทุบเอาถ่านมาทาแล้ว ลูก ถือว่าเสียสละและเต็มที่กับกิจกรรมมากๆนะคะ ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาม.ปลายนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัล มงกุฎพร้อมสายสะพายอันทรงเกียรติ ได้แก่ เดี๋ยวก่อนสิให้เวลามอปากแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ เรียบร้อย หล่อโก้เก๋เหมือนเงาะถอดรูปแล้วนะคะตอนนี้ม.ปลายค่ะ ผู้ชนะได้แก่ นางสาวพิมพ์มณีวัฒนานาม4/1ค่ะ เชื่อเฉือนไปด้วยบทกลอนนะคะ นั่นเองค่ะนางสาวพิมพ์มณีนะคะสำหรับคนอื่นไม่ต้องน้อยอกน้อยใจเสียใจนะคะ เรามีเกียรติบัตรมอบให้ทุกคนเลยนะคะ มงแล้วมงอีกนะลูก ทรงผมหนูไม่นับมงเลยนะคะลูกขา อ่ะที่เหลือนะคะที่อยู่ด้านหน้าและนักเรียนที่แต่งกายนะคะ ร่วมกัน อ่ะถ่ายภาพ ด้านหน้ากับผู้อำนวยการได้เลยค่ะ คุณครูด้วยนะคะ อ่ะเรียนเชิญคณะกรรมการด้วยค่ะ คุณครูนะคะและนักเรียนที่แต่งกายมานะคะ ขอเรียนเชิญด้านหน้านะคะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ
เรียนเชิญคณะครูนะครับ
คุณครูนะคะ คณะครูทุกคนนะคะ
และนักเรียนที่แต่งเป็นตัวแทนแต่งตัวนะครับ ขอให้มาถ่ายรูปด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปหน้าเวทีของเรานะคะ
ระหว่างนี้นะครับ ให้นักเรียนเก็บขยะที่อยู่ข้างหน้าของนักเรียนให้เรียบร้อยนะครับ
ไปข้างบนไหม
ถ้า พื้นยังไม่สะอาดเราจะไม่ปล่อยกลับบ้านนะครับ
เรา ค่ะ
เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ สองแถวเลยครับนักเรียน
นักเรียนสองแถวได้เลยนะคะ
นักเรียนม.ต้นมาคุกเข่าข้างหน้าครับมานั่งข้างหน้าทุกคน
โพสท่าด้านหน้าได้เลยค่ะ นักเรียนที่นั่งอยู่ค่ะ
ขอเรียนเชิญคณะครูทุกท่านด้วยนะครับ
ใคร นักเรียนที่นั่งอยู่นะคะ ใครยังไม่ได้โหวตนะคะ ให้กับคุณครู เดี๋ยวเราจะปิดรับผลโหวตแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหยิบโทรศัพท์มาโหวตได้เลย เดี๋ยวเราประกาศผลรางวัลคุณครูเสร็จเราก็จะกลับบ้านกันนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเก็บขยะด้วยนะครับ
ขยะ ขนมใดๆเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ถ้าขยะไม่เรียบร้อยนะครับ เราจะไม่ปล่อยนักเรียนออกจากหอประชุมนะครับ ให้นักเรียนเคลียร์ขยะนะครับ บริเวณที่ตัวเองนั่งให้เรียบร้อยนะครับ เก็บขยะให้เรียบร้อยนะครับ
ผู้อำนวยการนะคะอยู่ก่อนนะ